ครับคุณผู้ชมอย่างที่เราแจ้งกันไปเมื่อสักครู่ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับซึ่งครม.มีการอนุมัติงบกลางกว่า 3,000 ล้านบาทเป็นค่าเสี่ยงภัยแก่บุคลากรทางการแพทย์และก็สาธารณสุขนะครับที่ปฏิบัติภารกิจเกี่ยวข้องกับโควิด -19 ระหว่างกรกฎาคมในปี 2564 นะครับมาจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2565 ครับ พาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องนี้กันนะครับ คุณไตรศุลี ไตรสรณกุลครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านกล่าวว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 8 สิงหาคมนะครับ 2566 ได้มีการอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2566 งบกลางครับรายการค่าใช้จ่ายในการบรรเทาแก้ไขปัญหาและก็เยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับวงเงินอยู่ที่ 2,995.95 ล้านบาทคือเป็นตัวเงินที่เยอะพอสมควรนะคุณผู้ชมเพื่อเป็นค่าตอบแทนเสี่ยงภัยแก่บุคลากรทางการแพทย์และก็สาธารณสุขที่ปฏิบัติงานระหว่างเดือนกรกฎาคมเมื่อปี 64 นะครับถึงเดือนมิถุนายนปี 65 ของหน่วยงานกระทรวงสาธารณสุขและก็นอกสาธารณสุขนะครับรวม 8 หน่วยงานดังนี้ครับคุณผู้ชมมี 8 หน่วยงานมีอะไรบ้างคือ 1 กระทรวงสาธารณสุขนะครับอยู่ที่ 1,362 กว่าล้านบาท 2 ครับกระทรวงอุดมศึกษาอยู่ที่ 561 กว่าล้านบาทนะครับหน่วยงานที่ 3 คือกระทรวงกลาโหมอยู่ที่ 385 ล้านบาท หน่วยงานที่ 4 คือกระทรวงมหาดไทยครับอยู่ที่ 420 นะฮะกว่าล้านบาทแล้วก็หน่วยงานที่ 5 คือกระทรวงยุติธรรมนะครับอยู่ที่ 92 กว่าล้านบาทหน่วยงานที่ 6 คือสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ52 กว่าล้านบาทแล้วก็หน่วยงานที่ 7 สภากาชาดไทยก็อยู่ที่ 111 ล้านบาทนะครับแล้วก็หน่วยงานที่ 8 คือโรงพยาบาลจุฬาภรณ์อยู่ที่ 10 กว่าล้านบาทครับ
ทั้งนี้นะคะก็มีความจำเป็นในเรื่องของด้านสาธารณสุขนะคะเนื่องจากสาธารณสุขค่ะได้มีการรวบรวมค่าใช้จ่ายในการเฝ้าระวังป้องกันและก็ควบคุมโรคติดเชื้อโควิด -19 เพราะว่ายังมีค่าใช้จ่ายนะคะที่เป็นส่วนที่เป็นค่าตอบแทนค่าเสี่ยงภัยสำหรับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขเนี่ยค้างจ่ายในปีงบประมาณ 2564 ด้วยนะคะของหน่วยงานทั้งนอกแล้วก็ในสังกัดของกระทรวงสาธารณสุขค่าตอบแทนบุคลากรนอกเหนือภารกิจปกติสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ที่ปฏิบัติงานนอกสถานพยาบาลด้วยค่ะดังนั้นนะคะเพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขได้รับค่าตอบแทนเสี่ยงภัยจากการปฏิบัติงานในสถานการณ์โควิด -19 ตามระเบียบแล้วก็หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องจึงต้องเสนอเรื่องนะคะให้มีการอนุมัติในครั้งนี้ซึ่งจะเป็นขวัญแล้วก็เป็นกำลังใจในการปฏิบัติงานแก่บุคลากรผู้ปฏิบัติงานต่อไปด้วยค่ะอย่างไรก็ตามนะคะในการจัดสรรงบกลางในวงเงิน 995.95 ล้านบาทในครั้งนี้ เป็นกรณีค่าเสี่ยงภัยในการปฏิบัติงานในช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 จนถึงเดือนมิถุนายน 2565 ค่ะ แต่ว่าจะมีส่วนของค่าเสี่ยงภัยในการปฏิบัติงานในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายน 2565 อีกประมาณ 3,745.64 ล้านบาทด้วยกันนะคะ โดยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็จะมีการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีพวกที่เหลือนี้นะคะในลำดับต่อไปนั่นเองค่ะ